สกายนะครับสกายสวัสดีกรรมการก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องสกายอายุกี่ขวบแล้วครับ5 ขวบนะครับ5 ขวบแล้ววันนี้มาเป็นผีอะไรครับ วันนี้เราแต่งตัวเป็นอะไรลูกแต่งตัวเป็นอะไร แม่มดเดี๋ยวทำท่าเสกคาถาให้กรรมการหน่อยลูก1 2 3เสกเลย ปิ้งมานั่งหันหน้าหากรรมการลูกปิ้งหน่อยปิ้งนี่ ทีนี้ เดินแบบโชว์เลยลูก1 2 3ยืนโพสท่าเลยลูกโพสท่าให้กรรมการดูเลยครับยิ้มหวานก่อนหมุนรอบตัวหนึ่งครั้ง นี่ สวัสดีกรรมการลาก่อนลูกโอเค ปรบมือให้กับน้องสกายด้วยครับคนต่อไป